ตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้น 3 สถานะ แสดงว่าได้เงิน 5,000 แน่นอน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ทางเราก็มีข่าวสารข้อมูลมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดของข่าว ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จากการที่เปิดให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาโควิดนั้นนะคะ ก็มีหลายท่านได้รับเงินไปแล้ว คือผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ก็ต้องรอพิจารณานะคะ
โดย
ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 8 และ 9 เมษายน ได้มีการทยอยแจกเงินให้กับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ทว่าหลายคนเมื่อตรวจสอบสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน อาจพบว่าสถานะของตนยังไม่แน่ชัด ว่าจะได้รับสิทธิ์หรือไม่
เรามาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ
วันนี้กระปุก .com จะมาเฉลยว่าข้อความแบบไหนที่แสดงว่าท่านได้รับสิทธิ์แน่นอน 1. ขึ้นข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการช่วย 5,000 บาท หากขึ้นแบบนี้จะมีการขึ้นข้อความช่องทางการรับเงินเช่น ผ่านธนาคารหรือพร้อมเพย์และขึ้นเครื่องหมายเลขบัญชีแสดงว่า ท่านได้รับเงินแน่นอนแล้ว แต่หากท่านยังไม่ได้รับเงิน แนะนำให้รอก่อน ไม่เกินวันที่ 20 เมษายนนี้ 2. ขึ้นข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ท่านลงทะเบียน หากขึ้นแบบนี้หมายความว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้ว แต่มีปัญหาในเรื่องการโอนเงิน อาจจะเพราะกรอกบัญชีธนาคารผิด หรืออื่นๆ ดังนั้นแนะนำให้เข้าไปแก้ไขข้อมูลบัญชีโดยวิธีการแก้ไข และวิธีการกรอก 3. อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ธนาคารกรุงไทยได้ออกมาไขข้อข้องใจแล้วว่า หากขึ้นสถานะเช่นนี้ แสดงว่าท่านได้รับสิทธิ์แน่นอนแล้ว ขอให้รอการโอนเงินเท่านั้น และทั้งหมดนี่ก็คือข่าวสารในวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับฟังและรับชมนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ